หอบใจมาโชว์ไม่ได้คุยโวเบอร์หนึ่งเบอร์สวย เลือกตั้งนายกขอแรงใจด้วย ตัวช่วยมีบ้างไม่นอ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองกลางดงที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลางดงเข้าคูหารับบัตร2ใบบัตรสีแดงเลือกนายกอบตโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายประสานวิมลมุกผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลางดงเบอร์หนึ่งจริงใจชัดเจนเน้นทำงานคนติดดินขออาสารับใช้พี่น้องโปรดเลือกเบอร์หนึ่งนายประสานวิมลมุกเป็นนายกอบตหนองกลางดงคนใหม่บัตรสีแดงกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรงอยู่ที่ปลายปากกา ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาชาติไทย
นายประสานวิมลมุกเบอร์หนึ่งคนตรงโปร่งใสใส่ใจพัฒนารู้งานรู้ปัญหาพร้อมพัฒนาตำบลของเราโปรดไว้วางใจและให้โอกาสคนใหม่เข้ามาทำงานวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งนายประสานวิมลมุกเป็นนายกอบตหนองกลางดงคนใหม่บัตรสีแดงกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ถึงเวลา เลือกนายกอบต เบอร์หนึ่งกราบขอ คะแนนแรงใจด้วยนะ
ด้วยนโยบายบริหารงานที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนายประสานวิมลมุกเบอร์หนึ่งรู้งานรู้ปัญหาพร้อมลงมือพัฒนาปรับปรุงแก้ไขระบบประปาเพื่อการอุปโภคบริโภคพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรส่งเสริมสนับสนุนกีฬาเด็กและเยาวชนส่งเสริมสนับสนุนอสมอปพรส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มอาชีพของชุมชนส่งเสริมและจัดสร้างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโปรดเลือกเบอร์หนึ่งนายประสานวิมลมุกเป็นนายกอบตหนองกลางดงคนใหม่บัตรสีแดงกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อยากเปลี่ยนบ้านเมือง คือเรื่องต้องเปลี่ยนผู้นำทุกการกระทำน จะแสดงทรงผล
ทุกๆแรงใจคือการพัฒนาหนึ่งเสียงของท่านมีค่าคือการเปลี่ยนแปลงวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเลือกคนดีมีความรู้คู่คุณธรรมสร้างความเจริญสู่ตำบลหนองกลางดง 28 พฤศจิกาเข้าคูหาโปรดเลือกเบอร์ 1 นายประสานวิมลมุกเป็นนายกอบต.หนองกลางดงคนใหม่บัตรสีแดงกาเบอร์ 1 บัตรสีแดงกาเบอร์ 1 เบอร์ 1
เบอร์หนึ่งคนนี้วอนน้องพี่ช่วยกันแลมอง เลือกเบอร์หนึ่งพบง่ายใช้คล่อง แถมอยู่ติดพื้นที่ คนมีความรู้มีประสบการณ์ทำงานดีดี